สวัสดีครับพ่อเสี้ยหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะพ่อเซียนน้อย
ครับ
โอ้บ่ได้
เฮ้ย
เป็นหยังคือหันใจใหญ่พุ่นแท้
โอ้ยมันตื่นเต้นตัว
เตือนเตือน
ขาโดนโพดบ่
เออ
เอ้า
ห่างๆมาพอกันเท่านึง
บ่ได้สัมภาษณ์กันมันสิเป็นปีแล้วบ่ฮะ
หัว หัวก็ว่าเครื่องเครื่องปีเนาะ
เกือบละ นะ
แต่ฟังข่าวอยู่ดินอนฟังข่าวอยู่ว่าลางงวดมาฮอดสามตัวแตกพุ่นนี่
อืม โอ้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 
ลางงวดน่ะมา แต่แต่ว่าบัดมาถามบัดว่างวดมันเข้าบางนึงผันบ่มาผันว่า งวดมาทายผันบ่เข้า
เอาเอางวันนี้ให้เขาเออให้ได้ให้ได้ให้ได้
แม่นบ่ แต่คือว่าได้ยินซอแซว่างวดนี้คือว่าตั้งตาให้สัมภาษณ์อย่างไงแต่ถามมาสามมื้อแล้ว
แม่นบ่
ครับผม
โอ้เนาะมันก็ยากต่างคนต่างยากเนาะก็คือ
มันใจแห้งบ่พ่อ
บ่แม่นหมายถึงว่าถ้า YouTube มาถ่ายสามมื้อแล้วแม่นดีบ่
อืมอืมอืมถ้าอยู่ เอามือหนึ่งเอาไปจังไรบาทนี่คือว่าสิมาว่าซั่นก็เห็นแต่รถอีแลดไปทางไหนเนาะนะ
เออครับผม มันมาบ่ท่วมกัน
ขึ้นฮอด ขึ้นฮอดกันอยู่
ครับผม
เออ มันก็บ่แม่นอื่นไกลเนาะ
ขาตามมือแล้วติ
ครับผม
เคยหากินร่วมกัน
พลาดแล้วงวดนี้พลาดแล้วมื้อนี้ติ
เออพลาดแล้วมื้อนี้
กำลังแต่งตัวทาแป้งอย่างดี
ถ้าแปลงไปถ่าแล้วมื้อนี้เอาไปจังไร
อ่า รถไกลไปพลาดแล้ววันติ
เออ ไปแล้วบาดเอามื้อหน้ามีที่ว่าซั่นดอก
บ่แต่ว่ามันเป็นจังซี่สำหรับ อ่าถ่ายทำคลิปนี้นี่บ่แม่นว่าสิเอาไปลงแต่ YouTube เด้
เออ
สิไปลงโซ่ส่งโซเชียลโทรทัศน์พัดลมมาลงให้เบิดตู้เย็นหมู่นั้นสิลงให้เรียบเลย
ไปจังซั่นบ่โอ้ยเอ้าจะได้เปิดเบิ่งอยู่ดอกห้ามันเห็นนั่งอยู่ในหั่นตู้เย็น
ไปพุ่นแล้วเนาะ อ่า ลงให้เรียบมันเนาะเพราะว่าให้สมตั้งตารอค่อยนะ
เอาเอาเอา เออเออเอาลงใส่ก็ดีหมดนะให้พี่น้องเฮาเห็น
ครับ ครับ
โศกหมานขั้นวันน้ำกันเฮางานนี่
อืมอ้าวแล้วเป็นจังไดงวดวังหนึ่งเป็นได
เอางวดบางหันเด่นแปด
เดือนแปด
บางหันงวดพันน่ะ
เดือนแปดจับคู่เขาปะ
จับคู่กับเขา
จับแปดสองเลยบ่หรือสองแปด
มันมีอยู่เลขสี่หลัก
โอ
งวดบาง้หันแปดสี่แปดหกแปดศูนย์แปดสองงวดบางหัน
มา โอ้ ให้ว่าเลขสี่หางสี่ชุด
สี่เออ มีสี่สุดเท่านั้น
อืม
บานนี้มันออกอย่างแรงเอาคู่กันเอาล่างไม่อย่างแรง
เจ็ดแปดสอง
อ่าเออบานนี้เลขล่าง
เลขออก
หกเจ็ด
เออหกเจ็ดมีพลาดหกเจ็ดแม่นบ่
เขาทั้งหมดทั้งรางบ่เนี่ย
บ่เขาจะแปดสอง
โอ้ เขาแต่แปดสอง
แต่งวดก่อนมันเป็นที่เวทกับหาสามบ่
แมนแมน
งวดนั้นแห้งเขาทั้งหมดทั้งหล่าง
อื
บอกอู้เสียดาย
ม
งวดนั้น
เนาะ
อืม
เขาทั้งหมดทั้งหล่างงวดนั้น มาหนึ่งมาสาม
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ตัวไหนก็ได้ต้องเข้ามาต้องยิ่งเอาอาที
อืม
อ่ารูดบ่รูดก็คืออะไรทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่เออรูดทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ ครับ อืม
งวดนั้นว่าแน่นอนอยู่งวดบางหันก็ มีอยู่สี่หลักหลักแปดมีสี่หางมาเนาะสี่หาง
ครับ ครับผม
เอองวดเป็นเลขเลขร่างกันคือพลาดไปแต่ว่าเป็นอย่างมันยังมีโอกาสอยู่
ครับผม ให้มันได้อย่างสั้นล่ะคันงวดใดผมมาทายนี่บ่ต้องเข่าดอกคันงวดใดผมมามาทายให้มันเข่ารวดเลขให้มันได้อย่างสั้น
อืม หมูเขามาถามบอกฮอดหมูก็ยังไปมาเอาเลยผู้ใดอะไรติดแปดเรื่องงวดนี่
ครับ งวดนี่ติ
ว่างวดผ่านมาครับ
โอ้งวดผ่านมาหั่นติ
อ่าแปดสอง
ให้ว่าถือกันเสี้ยวซะ
โอ
เฮ้กันแตกจนๆเบิดบ้าน
ย เอาละมีผู้หนึ่งฝันมา
บ่
มาเล่นน้ำเนาะมาซื้อของแล้วก็นั่งคุยกัน
ครับ
ว่างเลยเสี้ยนมาสั่นเรียกตัวไหนมามาแปดแล้วมาสั่น
ครับ
คอยฝันว่างชิ้นเป็นไงฝันเห็นข้วยส้นกันว่าซั่นเอาข้วยก็เป็นเป็นแปดอยู่ดิตามเคยฝันมาแม่นบ่ล่ะ
ฝัน โอ้ โอ้ยแม่นแม่นครับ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 
ไอ้ไอ้ก็เคยว่ามา เออเป็นแปด
มันลัทธิไผมัน
ข้วยสองตัวนี่มันก็แปดสองตัว
บู๊ย
เจ้าของผู้ฝันมาหกหกเอาหกหกมันเจ้าตีไปขอตีแปด
ครับ
มานี่ผู้มาฟังคนเลยตีแปดสอง
เออ
แปดสองสองแปดข้าเจ้าก็ได้ค่าน้ำหกอยู่
พูดแล้วล่ะที่
อ่าผู้หมานเนาะ
อืม แต่ว่าได้ยินข่าวอยู่ดอกว่า
เออ
ว่านี่ล่ะว่าเลขแปดนี่ล่ะ
อืม
ว่าปล่อยเลขหลักไปนี่ล่ะแปดนี่ล่ะ
อืม มา มาแปดแล้วมันมันหันประกันให้อยู่
อ่า หลังจากเลขออกได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าดึกมาแต่ผุนคอนกับขวด
เออ
ดึกมาทั้งพี่ละมาทั้งร้านค้าเจ้านี่ล่ะ เออ เอามานี่เป็นไดงวดนี้ฝันไปที่นี่
อ้าวงวดนี้มันเคลื่อนนี่เนาะ
ครับ
พันมาเลยใส่หม่องแม่น้ำตื้นๆหนึ่งแม่น้ำก็เพียง
ไปใส่ม่อง
แอวเออ ใส่หม่อง ใส่พอดีสุดสุด พอดีใส่หม่องไปไปสุด สุดหม่องพอดี
อืม
มานี่กำลังสิขึ้นฟังเดียวขึ้นม่องปลาขาวติดสุด
อื
ม่องเลยที่เข้าว่าแบบนั้นคันเป็นนั่น
ม ว้ายวานบ่เหลียแล้ว
เออผักขาวมิแต่ผักขาวอย่างเดียว
มันถือกเลยเด้ปลาขาวอ้อยจ้อยเลี้ยวไปจนขาวว่าภาพ
คือ เอาต่อกันว่ามันถือคู่ตาเมื่อคืนนี่ยังว่า
เออ บ่
ขนาดง่วงนอนอยู่นี่ยังฝันได้อยู่
อืม
แสดงว่ามันสิมาให้โชค
แมนแมนแมนมันมีโอกาสแล้วล่ะ
ให้มันสิเข่ามาง่ายๆว่าสิเข่า
ครับผมเจ้าเมื่อคืนผมก็ฝัน
เออ เออ
เมื่อคืนผมก็ฝัน ผมลงไปนอนเฝ้าแมคโครอยู่ อ่าหน้า
เออ
อ่าแมคโครเพิ่นบ่แม่นคนแมคโครอยู่ของดอก
เออ
พอดีไปนอนเฝ้า ได้ยิน อ่า ในฝันน่ะ ก็จังได้ยินเสียงน้ำจอมแจมจอมแจมจอมแจมก็เลยงวกไปในฝันน่ะ ก็จังเห็นคนกำลังกลางมองนี่นะอ้าวเข้าในฝันเดียวกันซะบ่เหอว่าซั่นเนาะ
โอ้
เอาแงกไปห้วยมันตัวน้อยตัวกำลังกลางมองอยู่นี่ว่าซั่นดอกว่าสิแม่นสิแม่นฝันเดียวกันเดียวมั้ง
นี่แต่ปลาขาวอีดีดิแสดงว่ามันสิมีแปดบ่เจ็ดบ่แม่นบ่เฮาเตะความฝันบ่ล่ะ
ครับผม ครับ
ปลากับแปดเป็นเจ็ดก็ได้เป็นปลาขาวนี่ปลาขาวอย่างเดียวมันขึ้น
ครับ
เอาก็เจ็ดนี่แหละ
อืม
แต่เขาเคยฝันสิบ่บัดนี้ที่นี่
เออบ่ได้บ่ได้จับจุดนี่
ฝัน บ่
เออบ่ได้จับจุดนี้ แต่ว่ามันก็สิคือคือเคยฝันมานี่ฝันเห็นเพิ่นคุ้ยนี่มันบ่เฮา
นั่น
ปฏิว่าเป็นซั่นซั่นบ่เออ
ครับผม บัดนี้บัดนี้จุดนี้ยังบ่เคยฝันจักเที่ย
มัน บ่เคยฝันแบบนี้
ปลาขาวเต็มม่องนี่
ปลาขาวเต็มมองสุดเลยแต่เฮาจากรักนี่ไปหารักนั่นนี่ขาวอากลากเลย
ครับ
กำลังเสียวก็เป็นย้ายมาปลูก
โอ้กำลังว่าสิเอ่อปลดตา
เออกำลังสิเอาปลาเออพอดเอาแล้วปลูกก่อน
ปลดเอา โอ้ ยเสียดายเด้เนาะสร้างบ่ให้ได้ลาบกินก่อนค่อยมาปลูกแล้วเนาะเมียก็ได้
ได้แล้วล่ะมันเขาม่องเขาแล้วได้แล้ว เขาแล้วเออ
เนาะ
เขาแล้ว
เข้าแล้วบ้านนี้เลขปล่อยไว้งวดนี้เป็นจังไดบัด
งวดนี้
คือว่าเข้าแล้ว
เขาเขาแล้วคืออย่างตีตามเก่งๆเบื้องนี่มันกี่เขามีเกต
มีเจ็ด
เกต
งวดนี้ว่า
แต่ก่อนฝันนี่นี่บ่แมันว่าฝันแล้วมันตีน้ำกลนี่
แมนแมนแมน
เออคือเก่งมาแล้วนี่มันสิเป็นเกตมาเป็นหลักสิบ
เริ่มปล่อยไปแน่แล้ว มีผู้มาเอามานั่นนั่นก็เริ่มปล่อยไปแน่แล้วบันเถอะ
เออพูดเออพูดถามก็ถามไปแล้วเออปล่อยไป
ก็เลยมาฝันซะบ่
เออก็เลยมาฝันเมื่อคืนนี่แหละ
อื ม
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันเห็นเห็นวันใส่ม่อง
ว่า ฝันดูว่าประเภทฝันนี่
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ฮะ
ห่างๆจังฝัน
ห่างๆฝันเทีย
ดีบ่ดีจำบ่ได้เออขั้น
บ่ ข่อยว่านมันฝันขึ้นละสองเทียพุ่น
บ่บ่ มานี่คิดว่าเจ็ดนี่คือสิเข้าอยู่
มั่นใจ
มั่นใจ
เลขเกียรตินี่
เพราะว่าเลขเฮ็ดตามเฮ็ดอยู่ในนี่หลักของมันมีเจ็ดร่องสาม
อืม
งวดก่อนเด่นแปดร่องสี่
โอ
งวดก่อนนี่มัน้บ่
ครับผม
กับพาดสี่กับเข้าแปด
อืม มันมีตัวเด่นตัวรองเนาะ
อ่า มันมีอันตัวเน้นๆนี่คือมาเจ็ดต้องเป็นตัวเด่น
มาแล้ว
มาแล้ว
เอาคักๆเรื่องวันนี้ เอาให้สมตั้งตาล่อให้สัมผัสตั้งสามมือ
เออ เออเออ
เออ เอาให้มันคักๆเอาสมผมจะไปลงตู้เย็นพัดลมหมู่นี่
คือ คือเจ็ด
ให้ผม
เออ
เออ
เบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยมันจะไปลงตู้เย็น
เอา
เบิ่งซอยกันนะฮะหนาวกับเบิ่งกัน
บ่แม่นว่าสิลงแต่โทรศัพท์ โทรศัพท์ โทรทัศน์
เออ
พัดลมตู้เย็นหม้อหุงข้าวมันสิลงให้เรียบ
เออ โอ้ พี่น้องเพิ่นยังเว้าหาอยู่ผู้ใส่แว่นตาดำๆเว้ากับเจ้าเพิ่นคือเว้าดีแท้ว่าซั่น
อืม
แฟน
ครับ
แฟนแฟนเพลงเฮานี่ล่ะ
แฟนคลับ
เออแฟนคลับเฮานี่ล่ะ
ครับผม FC เพิ่นเอิ้น
เพิ่นเป็นผู้จังไดคืออยากเห็นหน้าแท้เพิ่นอยู่จังไดบ้านเดียวกันบ่ซั่นเอออยู่บ้านเดียวกัน
ครับ โอ้บ่เพิ่นสิมาลอยหนังสติ๊กยิ่งผมให้เพิ่นเห็นเถอะ
เออ เพิ่นมาเนี่ยเว้าดีดีว่าซั่นก็ได้บอกเพิ่นฟังบ้านหนึงเวียงเดียวกันนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นเป็นคน
บ่พอปานใดตัวซั่นบ่บ่
เว้าตลกตัวบ่เพิ่นเป็นคน เพิ่นเป็นคนมักเว้าตลกนี่บ่ผิดไผเว้าม่วนตัวว่าซั่นเนาะ
บ่ บ่
เว้าแต่เว้าแนวดีๆ
วันอย่าไปเว้าดิว่าเพิ่นเป็นคนบ่พอปานใดตัวอย่าไปว่าหาเว้าดิ
บ่
<laughs> เสียหายเด้เอาบัดนี้ก็ว่าเพิ่นตัวเลขก็สินำเสนอรถเอาคือคือบ่วงตัวเน้น
เออ ตัวเน้นบ่
เออตัวเน้นให้เพิ่นแหน่เห็นว่าก็ได้
คันว่ามักเจ็ดนะติ
สิเน้นตัวใดเอาคือคือโดนปานนั้นจ้ะ
เอาเอาเอาสะนี่นะเอาเอานี่แหละนี่นี่เอาตัวนี้แหละ
ม
เน้นสามหาง
ุ้ย
เออสามหางนี่รถ
เน้นสามหางเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเอา
อืม อืมเอาสามอันนี้ละ
ตีความไว้เลย
เออ
อืมเอา
เออ เอาสามอันนี้ละ
เอาอ่าตีกรอบไว้เลย
มันหลายบ่ต้องวง
อืม
ตีกรอบ
นั่นพี่น้องเฮาก็ยังวางคือกันอยู่เนอะ
เนี่ยนี่ก็มาถามเลขคือกันนี่นี่ก็ได้
เพิ่นแห่งนั้นเว้าแท้ติ
เสียงมางามเลย
เออ เอา
มอนมาแล้วเจ็ดสาม
โซ่เอาเอาโซ่ยกเกินยกเกินบันเออเจียงตรงๆนะจังน้อยเออนะครับ
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอียง
อืมเอา
ตัวเน้นที่เจ็ดสามเลยครับ
ครับผม อ
บนบวกล่างรถื
ม
เจ็ดสาม
เอาให้ FC เขาเห็นนะครับให้ FC เราเห็นนะครับโอ้นี่ครับ ผมเซียนน้อยหลักสิบมาเพราะเซียนน้อยหลักสิบอ่าเอาตารางวดหนึ่งกันยายนสองห้าหกหกเด้อพี่น้องครับผม นี่ครับ มีเลขอยู่ทั้งเบิด อ่า มีเน้นเน้นเจ็ดล่องสามวันเถอะเด่นเจ็ดล่องสามเนาะอ่าส่วนเลขจับคู่กับมีตัวเน้นอยู่สามงวดก่อนมีตัวเน้นอยู่สี่หางเนาะงวดนี้มีใหายอยู่สามหางก็คือเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าส่วนตัวร่องคือหลักสามเนี่ยก็คือมีสามหนึ่งสามเจ็ดสามเก้าเจ็ดเก้าอ่ามีอยู่สี่หางเลยกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผู้ใดมักจังใดชอบจังใดก็ลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งอ่า ชอบก็จัดขัดจะผ่านเด้อพี่น้องเด้ออ่าทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมครับในส่วนตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้อ่ามีถือมีผิดธรรมดาเนาะไอ้เนาะอ่าแต่ว่าเพื่อนว่าสำหรับงวันนี้นี่เจ็ดมั่นใจมาก
เออบ่ให้พลาดหรอกวันนี้
บ่อยพลาด
เออ
ใหญ่พลาดได้แม่ย่ามข่อยมาทายไก่เขายะเคียนี่ไว้เนาะ
ปลดเออปลดนี่ปลดนี่
เขาเลยสิด่าแอดมิน
ธกสได้คันผู้มือหนักๆเนาะ
ครับผม
เออ
กดนี้แล้วก็ต่อได้
ให้ว่าปลดหนี้ทกสงวดนี้
ได้
โอ้ยไปได้คอนเทนต์แล้วอือถ้าออกคลิปอยู่สามมือชุดปลดหนี้ทกส
เออ
นั่นเห็นบ่
ถูกต้องถูกต้อง
เนาะคักอีหลีดิว่าก็ก็บ่แม่นว่าเว้าเล่นเว้าหัวกันดอกก็ได้ยินไทบ้านไทซองเพิ่นเว้าอยู่
อืม
ผู้เพิ่นขับรถไอ้พุ่มพวงอะนะเพิ่นผู้มาขายนั่นขายนี่บอกเลขถูกอยู่ดิได้ยินคนเว้าเรียอยู่
อืมอืม บ่
ครับผม
เออเอาขอบ
เออเคยถามเลขน้ำเพิ่นอยู่เพิ่นมาขายเพิ่นก็เว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์
ขอบคุณนี่เนาะเพิ่นเพิ่นที่เฮา
ครับผม เพิ่นก็เว้าสู่ฟัง
เออเออ
ผมก็เลยถามว่า เจ้าถือน้ำเพิ่นบ่ถือว่าซั่นเจ้าให้เงินเพิ่นจักเที่ยบ่หือว่าซั่นห้วย
อืม
โอ้ยว่าเป็นทหารบอกอีกตัวนี้ว่าซั่นดอกว่า <laughs> เนาะเออเอาโอเคครับผมอ่ะก็ชัดเจนครับสำหรับตัวเลขพ่อเซียนน้อยหลักสิบนะครับ อ่า ชุดปลดหนี้ธ.ก.สครับผม วันนี้ก็จะรบกวนซ้ำนี่ตัวเลขก็ได้แล้ว ฝันกับฝันสู้ฟังแล้ว
อืม อา
อ่าเหลือแต่วันนี้เอาไปลงบัดนี้เอาไปลงคลิปให้พ่อพี่น้องเขาเบิ่งเนาะเอาคลิปนี้รบกวนเท่านี้ครับผมเอาขอบคุณหลายๆพ่อเซียนหน่อยครับผม
ขอบคุณค่ะ
อา ๆ ๆ